สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม วันนี้ก็มีการอัปเดตนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งนี่ครับผม ตัวละครใหม่ครับผม Host of Annihilation นะครับผม Droid Care นะครับผม อ่า มี Hunter Token นะครับผม มี Jacob ด่านใหม่อีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วเหรอนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปจาคอบและเทคนิคอีกนะครับผม ตัวละครใหม่อัปเกรดนะครับผม Popular อัปเกรดมาสองตัวเทพนะครับผม แคปซูลนะครับผม Explorer นะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือกลับมาใหม่ในการหาแล้วครับผม แล้วก็ Direct Purchase Special Item นะครับ คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีของอะไรขายใหม่บ้างเนาะ โทเค็นนะครับผม นี่การ์ดใหม่ยังไม่เกิดนะนะครับผม ผมว่ารอการ์ดไอตัวของ Rockman ริวเซอยู่นะ A เนี่ยก็ยังไม่ออกมานะครับ skin ใหม่ยังไม่มีนะครับ มีไอริสนะครับ แล้วก็การ์ดใหม่ที่ให้ซื้อก็จะเป็นการ์ดอยู่ครับ ส่วนที่สอง story มีใหม่ไหม ตะกี้ผมดูแล้วไม่มี story ใหม่นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ไม่มีครับ กิจกรรมใหม่นี่ครับผม โฮสที่แตกสลายโดวาเครนะครับผม มีความยากเดียวด้วย เฮ้ย มีความยากเดียวด้วยเหรอ ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย ยังไม่เปิดนะครับผม หรือว่าเราต้องเล่นความยากทีละอย่างแล้วขึ้นไปเรื่อยๆนะนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ จาคอบล่ะ ไปดูบอสใหม่กันดีกว่านะครับบอสใหม่ก็ยังไม่มีนะครับผมตอนนี้ ผมก็ยังเก็บตัวของสปิชมัดลูมได้ไม่ครบเลยนะ ผมก็พยายามเก็บให้มันครบอยู่นะครับ แต่โอกาส drop ต่ำต่ำจาคอบทาวเวอร์ครับผม ด่านร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เป็นบอสดิวแมน โอ้โห ดิวแมนปะทะตัวนี้อีกสองตัวมุดเลยนะเนี่ย ตียากนานแน่นอนนะครับ โอเค นี่ก็คือสิ่งที่มีใหม่ๆมานะครับผมแกลเลอรี่การ์ดใหม่นะครับผม Flame Stacker นะครับผม เรื่องอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะ มีวิจัยสำรองข้อมูลเพิ่มไหม ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ โอเค เราไปดูแคปซูลกันดีกว่า เปิดตัวโดวาเครกจำกัดเวลานะครับผม เราจะกดเท่าไหร่ดีนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อ๋อ แล้วผมได้นี่มาด้วยนะ นี่ครับ มาสุ่มสักครั้งหนึ่งแล้วกันฮะ แคปซูลสายโจมตีครับผม ได้ S ไหมเกลือครับ การจะคาดหวัง S การกับการกดครั้งเดียวนี่ผมว่ายากมากๆเลยนะ ไม่มีทางเลย ต้องดวงจริงๆครับถึงจะได้มา โอเคไดเฟสอันนี้ก็ตัวละครที่กลับมานะครับโอเคเรามาเล่นโดวาเคกันดีกว่า ผม จะลองสัก สองพัน เม็ดแล้วกันครับดูว่าได้อะไรจริงๆผมอยากได้ไอริสมากกว่านะ หุยเอสมาด้วย ซ้ำครับ ได้ดาบ อีกทีนะ ผมว่ารอบนี้ผมเกลือแน่นอนนะฮะ จริงๆอยากได้ไอริสมากเลยนะแต่ทำไมไม่ได้สักทีไม่รู้ฮะ คือแบบเป็นตัวละครที่ผมหามาเป็นปีแล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยได้สักทีนึงก็ยังได้ตัวแบบ ตัวอื่นอยู่ดีนะครับ อ่ะ สามพัน เม็ดเลยจะจัดไปครับสวยๆไอไอกาชากล่องนี้มันมีไอริสป่ะเนี่ย มีไอริสอนาเธอร์ เนี่ยมีตัวละครที่อยากได้เต็มเลยนะครับแต่ไม่ออกมาพันเม็ดมา พอแล้ว ถ้าไม่ได้ก็คือพอเลยครับ ไอริสมาเหอะไอริสไอริสไอริส หุยได้สอง เอส ด้วย ซ้ำอีกโอ้โหซ้ำหมดเลยเหรอเนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้โหได้ปืนหมดเลยอ่ะ ผมไม่กล้ากดไปที่สี่พันแล้ว เพราะถ้ากดอีกก็คือผมว่าเกลือแน่นอน
練習があるみたいですよ。
ไอเม็ดสี่พันเนี่ยมันจะสลับผมว่ามันจะสลับกันนะคือ ได้บ้างไม่ได้บ้างสับไปสับมาอันนี้คือไม่ได้แล้ว พอครับ อย่าฝืนครับไม่ไหวอย่าฝืน โอเคเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่า อ่ะเล่นได้ด้วยฮะ แล้วกติกาก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยน่าจะเป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะครับ งั้นเราจะเอา X ไปสู้นะครับผมด้วยอาวุธที่เราคิดว่าตอนนี้ เจ๋งๆอยู่ครับปืนไฟฟ้าดีกว่าอยู่ไหน โฟร์อาร์เมอร์นี่เป็นเกราะที่ผมว่าเล่นเพลินมากครับ เล่นแล้วสนุกดีนะไม่ไม่ซีเรียสมากแล้วก็เล่นได้เรื่อยๆมา
ブレイヤーさん。
มีกลิ่นไอที่แสนชั่วร้ายนะครับผม
そうそう。うん。えっと、とりあえず。
ความอ่อนโยนทำให้เสียชีวิตได้นะครับมาเรามาดูกันว่าถึงเวลาต้องจริงจังแล้วนี่เป็นเนื้อเรื่องสำคัญหรือเปล่านะครับ แต่กลายเป็นพวกได้แสดงว่าเราต้องชนะเขาได้นะคนนี้และอีกสองตัวก็ไม่รู้เหมือนกัน พวกเขาคือสาเหตุที่ดีฟบ็อก เกิดความผิดพลาดนะครับผมดีฟล็อกเกิดความผิดพลาด
仕事決まってるでしょ。
เป็นชะตากรรม
ああ。
แล้วก็เป็นภารกิจของพวกเขาในโลกใบนี้นะครับผมทำให้โลกกลับสู่สภาพเดิมนะครับแต่การกลับสู่สภาพเดิมเนี่ย มันก็ทำให้
決まってるでしょ。
ตัวละครที่นอกเหนือจากเนื้อเรื่องหลักมัน หายไป อันนี้ต้องคิดให้ดีครับเป้าหมายคือผ่านด่านสำเร็จอย่างเดียวฮะ อุ้ยศัตรูเก่งมากบอกเลย damage แรงมากครับ นี่มันด่านเนาะเบอร์นินนอร์มันเดอร์นี่มา หงุดหงิดเหลือเกิน
許せない。
ศัตรูที่ติดออร่านี้ก็คือเก่งมากครับผม คุณอูโดว่า
ずるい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 。何よ。違う。プレイヤーさん。
คือตัวละครพวกนี้อยากจะกำจัดโดวานะครับผม
ごめんな。
ริโก้ก็เป็นสาว มองโลกในแง่บวกนะครับผม
ドロワって。
พี่สาวก็เลยดุนะ
みんなみんな、アンジュ。
แองจี้กับพี่สาวโทไอล่าโทนะครับผม อ๋อด่านนี้ผมไม่มี skill ด้วยนี่นาเห็นไหม อย่าบอกนะเล่นแล้วตาย ถ้าตายแล้วตายเลยไหมเนี่ย ไม่หรอกมั้ง ตัวนี้มีแคปซูลหนึ่งอัน
私の目に
อ๋อ วิเคราะห์แคปซูลแล้วจะกลายเป็นพวกหรือเปล่านะ
大丈夫です。
อ่า ก็คือริโก้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีครับ ในการที่จะช่วยคนนะครับผม
ちゃったんだ。そうそう。仲間に大丈夫です。ドロワって呼んでくれても。
โกรธโกรธโกรธ เราต้องอยู่ด้วยกันอย่างสันติแน่นอน นี่คือภารกิจของฉัน ผู้หญิงคนนี้จะหน้าตายังไงเนาะ
悲しい。ああ、もうみんなみんな
อ้าว
一緒に頑張り。退屈ね。
มา ลุย ก็เป็นโซนทำลายข้อมูลเหมือนตอนที่เล่นของ อ่า ช่วยคุณหนูไอโก้ออกมานะครับ โอเค ฟื้นได้ฮะ ก็ไม่มีปัญหาครับผม คือผมกลัวแค่ว่าฟื้นไม่ได้ ผมต้องเล่น Rockman X DiVE ไง เพื่อให้สามารถที่จะไปได้นะครับ
とりあえず。
วิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับผม
うん。えっと。
ไวรัสที่ทำให้เกิดความผิดพลาดนะครับ
うん。
เหมือนจะมีไวรัสซิกมาสิงอยู่ในโดวานะครับผม
ああ。はい。うん。ま、そういうやつです。さあ、張り切ってい、
ถ้าเกิดเคลียร์ได้ก็จะอยู่ในตัวละครของ Rockman X จริงหรือเปล่านะ มาดูกันครับ
い。
เนื้อหายาวอีกแล้วนะ อ้าววิเคราะห์เดียวแล้วเจอบอสเลยเหรอดีจัง มาโอ้ยค้างค้างค้าง โหลดฉากโหลดฉากถ้าใช้ภาษาเกม สาม ดี จะเรียกว่าโหลดฉากครับผมมาแล้วน้องโดว่าเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่าเราซะด้วย
ちゃったんだ。
พวกเธอมาแล้วเหรอ
私の目に狂いは
ถ่ายนิดเดียวสามารถทำให้คุณเป็นโปเกม hunter ได้แล้ว
本当、大丈夫。あ、あの、
ความสามารถของริโก้นี่โหดมากครับเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นสิ่งที่ดีได้ครับผม
決まってるでしょ。一緒に。
ไอผมผมที่มันเหมือนปีกนกนี่ต้องเป็นผมสีส้มแน่ๆเลยเราเดานะครับเดี๋ยวดูว่าจริงป่ะนะ
あー、許せない。みんなみんな。
อ้าว อ้าว ซิกมาในร่างกายของโดว่าถูกปลดปล่อยออกมาครับผม
仕事を増やす。えっと、そう。もちろん。
ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกและหลังเลิกเรียนก็เล่น
行きます。
Rockman X มาตลอดรู้ได้ไงฟะ เดี๋ยวเป็นการใส่ชุดเกราะ เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะแหมเรียกเข้าเรียกว่าเข้าฉากพอสมควรเลยครับ มาสิ พลังแห่งความยุติธรรมบัสเตอร์แห่งความยุติธรรม ตัวนี้ไฟฟ้าตัวนี้ครับจะหลบยากมากฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรากระโดดแล้วกลับมาตำแหน่งเดิมตลอดก็จะไม่ค่อยมีอะไรครับ โอ้ยแย่แล้ว ว้าตายเลย ไฟแดงก็เหมือนกันครับจริงๆกระโดดแล้วก็ก้มกระโดดแล้วก็ก้มได้นะครับ เอาละ ตายแล้ว อ่อนจังเจ้าเนี่ย จบแล้วล่ะ ยิงสีลูกติด ยิงท่านี้เท่นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับ damage มันเบาไปนิดนึง จบแล้วเราสามารถเคลียร์ได้แล้วครับ
クレイヤ
ช่วยได้แล้ว
一緒に。さあ、
ฟื้นฟูโลกใบนี้กันเถอะ
仲間に。
เธอกลายเป็นตัวละคร Rockman X แล้วครับผม
あの、
ออร่าก็หายไปแล้วครับ
呼んでくれても。
อ้าว ทำไมระเบิดอ่ะ
クレイヤさん。
ผลลัพธ์หลังจากภารกิจต้องเป็นแบบนี้ เหมือนมีหน้าล่ะ อ้าว ไม่ใช่ผมสีส้มแฮะ ผมสีชมพูเชีย หน้าตาดูแบบอย่างกับนักรบครูเซเดอร์
ああ、とりあえず、もちろん。
เดี๋ยวเราจะทำให้โปรแกรมกลับเป็นโปรแกรม Hunter อีกรอบหนึ่งแล้วก็ช่วยเขาทั้งสามคนนะครับผม
私、一緒に頑張ります。
แสดงว่าบอสใหญ่ไม่ใช่สามคนนี้นะครับ
体が冷めてしま
สามคนนี้ก็เป็นเหยื่อเหมือนกันเหรอ
とりあえず。
แสดงว่าตัวละครเหยื่อเยอะมากเลยนะเนี่ย นะครับ
決まってるでしょ。
เดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อไปครับผมในเนื้อเรื่องนะครับผมที่ค่อนข้างจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ จะเป็นบอสที่สู้นานเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยจริง อ้าวได้ได้ห้าสิบเมทัลด้วยเหรอ เฮ้ยด่านนี้ดี ฟาร์มได้เยอะนะเนี่ย ถ้าเกิดทำดีๆเนี่ย หรือสู้ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ อ้าว อ๋อ ก็แค่นั้นเองครับ ครั้งเดียว แค่นั้น ไม่มีอะไรแล้ว หรือว่าต้องเดี๋ยวปลดล็อกที่หลังหรือเปล่าไม่รู้ เพื่อเฉลิมฉลองครับผม เราจะกดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ให้กับน้องโดวาแครนะครับผม โดวาเคร เกลือก็คือเกลือช่างมันไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราช่วยเขาได้แล้วนะ กดสักครั้งหนึ่ง อืม กระตุกสักขนาดนี้ บั๊กแล้วเนี่ย บั๊กสุดๆ หมดไปแล้วครับ สี่พัน เมตร เกลือล้วนไม่มีอะไรเจือปนนะครับผม จบแล้วครับกับการเล่นนะครับผมใน stage ใหม่นะครับผม อ่า ก็คือตัวละครโดวาเคนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นอะไรเดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ